สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EASY MATH-TH นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทำโจทย์ปัญหาเรื่องร้อยละกันต่อเลยนะครับ ข้อที่ 12 แล้วนะครับ เขาบอกว่าร้อยละ 80 ของ 400 เท่ากับเท่าไหร่ครับข้อนี้ก็ง่ายๆนะครับร้อยละ 80 ของ 400 เท่ากับเท่าไหร่ก็เอา 80 เป็นสีแป๊บหนึ่ง พี่ชอบสีน้ำเงินนะครับ 80 ส่วน 100 นะครับ คูณด้วย 400 นั่นเองนะครับ และเท่ากับเท่าไหร่ครับร้อยละ 80 ของ 400 ก็เอา 100 หาร 100 ได้ 1 100 หาร 400 ได้ 4 4 คูณ 8 ได้ 32 ใส่ 0 ให้มันอีกตัวหนึ่งก็คือร้อยละ 80 ของ 400 ก็คือ 320 นั่นเองนะครับเป็นคำตอบครับ ข้อต่อไปกันเลยนะครับ ร้อยละ 8 ข้อ 13 นะครับข้อ 13 ร้อยละ 80 ของจำนวน 1 นะครับเท่ากับ 320 นะครับจำนวนนั้นคืออะไรครับ ร้อยละ 80 ของจำนวน 1 เท่ากับ 320 นะครับ ถามว่าจำนวนนั้นคืออะไรนะครับก็ร้อยละ 80 ของจำนวน 1 สมมติให้ จำนวน 1 สมมุติให้จำนวน 1 คือ A นั่นเองนะครับก็คิดเหมือนเดิมนะครับร้อยละ 80 ก็คือ 80 ส่วน 100 นะครับ คูณด้วย A นะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับร้อยละของจำนวน 1 ของได้เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ 320 ใช่ไหมครับ ร้อยละ 80 ของจำนวน 1 ได้เท่ากับ 320ข้อนี้นะครับมันคือเรื่องอะไรครับถ้าเกิดมาแบบนี้แล้วนะครับน้องๆจะคิดยังไงมันคือเรื่องอะไรครับสมการนั่นเองใช่ไหมครับ มันคือเรื่องสมการนะครับ ทีนี้วิธีการแก้สมการนะครับ วิธีการแก้สมการนะครับถ้าใครยัง ไม่คล่องนะครับก็ค่อยๆเรียนไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยว พี่มีสอนให้แน่นอนนะครับเรื่องสมการนะครับดูนะครับวิธีการแก้สมการนะครับตัวนี้ น้องดูนะครับวิธีการแก้สมการนะครับ ดูนะครับตอนแรกดูตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวหาตัวนี้นะครับ100นะครับ100มันทำอะไรอยู่กับ A ครับ100มันทำอะไรอยู่กับ A ครับ 100มันทำอะไรอยู่กับ A เอ่ยหารอยู่ใช่ไหมครับ เวลาย้ายข้างนะครับย้ายข้างเพื่อหาค่าตัวแปรนะครับเวลาย้ายข้างนะครับตัวนี้มัน100นะครับมันหารอยู่นะครับ ย้ายไปเป็นอะไรครับย้ายไปเป็นคูณ100นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่2นะครับ80นะครับมันกำลังอะไรอยู่กับ A ครับ ตัวที่2มันกำลังอะไรอยู่กับ A ครับคูณอยู่นั่นเองใช่ไหมครับ ตัวที่2นะครับมันกำลังคูณอยู่กับ A นะครับเวลาย้ายไปนะครับ เวลาย้ายไปนะครับ เวลาย้ายไปนะครับให้เป็นหารนั่นเองนะครับ หารด้วยเท่าไหร่ครับหารด้วย80นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวพี่จะทวนให้อีกทีนะ100นะครับกำลังหาร A อยู่นะครับหารกับ A อยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรทำไมมันถึงหารครับเพราะมันเป็นเศษส่วนนั่นเองใช่ไหมครับเครื่องหมายเศษส่วนพี่เคยบอกแล้วมันคือเครื่องหมายอะไรครับ เครื่องหมายหารนะครับ เครื่องหมายเศษส่วนใช่ไหมครับ เครื่องหมายเศษส่วนก็คือเครื่องหมายหารนั่นเองนะครับตัวข้างล่างนะครับมันเป็นตัวหารนะครับหารอยู่นั่นเองนะครับแสดงว่ามันหาร A อยู่หรือหาร80อยู่นะครับเวลาย้ายไปนะครับจากหารย้ายไปเป็นอะไรครับย้ายไปเป็นคูณนะครับ80ครับ ตัวเศษนะครับมันกำลังคูณอยู่นั่นเองนะครับเวลาย้ายไปนะครับย้ายไปเป็นหารนะครับกลายเป็นหารจากคูณ80กลายเป็นหาร80นะครับพอฝั่งนี้ทำไมครับฝั่งนี้ย้ายไปแล้วใช่ไหมครับ ฝั่งนี้ย้ายไปแล้วนะครับ ฝั่งนี้ย้ายไปแล้วถ้าตัวไหนที่ย้ายไปแล้วก็คือตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ ตัดทิ้งไปได้เลยตรงนี้เหลืออะไรครับเหลือ A อย่างเดียวนะครับเครื่องหมายไม่ต้องสนใจนะครับ เครื่องหมายไม่ต้องสนใจเพราะว่าเครื่องหมายเราสนใจที่ตัว2ตัวนี้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับก็ฝั่งนี้ก็จะเหลือแต่อะไรครับฝั่งซ้ายก็จะเหลือแต่ A นั่นเองนะครับ A เท่ากับเท่าไหร่ครับเนี่ยเราจะหาค่า A นะครับจำนวน1ซึ่งจำนวนนั้นคืออะไรก็คือ A นั่นเองนะครับ เราสมมุติให้เป็น A ฝั่งนี้ก็กลายเป็น320คูณ100ส่วนด้วย หารด้วย80นะครับ แล้วทำไงต่อครับก็คูณหารปกตินั่นเองนะครับ80 1 80 80คูณ4ได้เท่าไหร่ครับ320นั่นเองนะครับแล้วก็เอา4ไปคูณ100เพราะฉะนั้นได้ A เท่ากับ400ใช่ไหมครับเป็นคำตอบครับ เห็นไหมครับก็เหมือนกับ เห็นไหมครับ เหมือนกับอันเนี้ยเห็นไหมครับว่า 80% ของ400คือเท่าไหร่ครับก็คือ320อันนี้มันเป็นการ หาแก้สมการนั่นเองนะครับเพื่อหาตัวที่ไม่ทราบค่านั่นเองนะครับว่า a เท่ากับเท่าไหร่ก็ได้ a เท่ากับ400นะครับ จริงไหมครับ ตรวจสอบนะครับก็เอา400ไปคูณกับ80ส่วน100นั่นเองก็เหมือนกับข้อเนี้ย400ไปคูณ80ส่วน100ได้320จริงไหมครับ จริงนะครับเพราะฉะนั้น เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับข้อนี้400 ข้อต่อไปนะครับ320คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ400นะครับ320คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ400นะครับ400เทียบเลยครับ400นะครับ เทียบกับตัวมันเองนะครับ400เท่ากับเท่าไหร่ครับ 100% นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเขาถามว่า320คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ400นะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ320คูณด้วย100นะครับ หารด้วยเท่าไหร่ครับ หารด้วย400นั่นเองนะครับเอา400เอา100หาร400ได้4นะครับเอา100หาร100ได้1เอา4หาร4ได้1 4หาร320ได้80นะครับเพราะฉะนั้น400 320คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ400ก็คือ 80% ของ400หรือร้อยละ80นั่นเองนะครับ ก็ในข้อที่อะไรนะครับข้อที่12 13 14นะครับน้องๆดูความสัมพันธ์มานะครับ ไม่ว่าโจทย์จะถามอะไรมานะครับเห็นไหมครับมันก็คือตัวเลขเดียวกันนั่นเองนะครับน้องๆก็ต้องสามารถหาได้นะครับว่าถ้าโจทย์ถามว่าอะไรเราก็ต้องคิด วนกลับไปกลับมานะครับมันก็จะวนอยู่เลขนี้แหละครับ เห็นไหมครับ ก็เอา400ไปคูณ 80% นะครับก็ได้320นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วโจทย์ถามหาอะไรเราก็หาได้นะครับ ก็จะวนอยู่แค่นี้เองนะครับ ให้ดูอีกทีนะครับข้อ12ถึงข้อ14นะครับ เป็นแบบฝึกหัดที่ดีมากเลยนะครับ เป็นการตอบโจทย์ เพื่อหาความเข้าใจของ น้องๆนะครับ <coughs> โอเคข้อต่อไปเลยนะครับ ก็บอก3ใน4นะครับของ500คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ 1,000 นะครับ3ใน4ของ500คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ 1,000 ก็แสดงว่าเขาถาม ข้อนี้ต้องคิดกี่ step ครับ2 step นะครับ step แรกนะครับ step แรกนะครับ3ใน4ก็คืออะไรครับ3ส่วน4นั่นเองนะครับของก็คือเครื่องหมายนะครับคูณ500นะครับ500ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับก็หารเลยครับ414นะครับ414เหลือเศษ1นะครับ428เหลือเศษ2 4 5 20นั่นเองนะครับ แล้วก็เหลือ125ใช่ไหมครับ125คูณ3ได้เท่าไหร่ครับ25 3 75 3 1 3 375นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น step แรกตอบแล้วครับ3ใน4ของ500คือเท่าไหร่ครับ375นะครับเป็นคำตอบครับ step ที่1ต่อไป step ที่2นะครับก็บอกว่าไอเนี่ย ไอ3ใน4ของ500ก็คือไอ375น่ะคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ 1,000 นะครับ เทียบเลยครับ 1,000 ใช่ไหมครับ เท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์ครับ เท่ากับ 100% นั่นเอง เพราะฉะนั้น 375 ใช่ไหมครับ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ก็เอา 375 คูณด้วย 100 หารด้วยเท่าไหร่ครับ 1,000 นั่นเองนะครับ เอา 100 หาร 100 ได้ 1 100 หาร 1,000 ได้ 10 ข้างล่างเหลือ 3 ข้างล่างเหลือ 10 ข้างบนเหลือ 375 375 ส่วน 10 มันคือเท่าไหร่ครับ มันคือ 37.5 นั่นเองใช่ไหมครับ 37.5 หน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ เป็นคำตอบแล้วครับ แสดงว่า 375 คิดเป็น 37.5% ของ 1,000 นั่นเองนะครับ ทันนะครับน้องๆ ข้อต่อไปกันเลยครับ ร้อยละ 70 นะครับ ของ 1,400 นะครับ คิดเป็นเท่าไหร่นะครับ ร้อยละ 70 ของ 1,400 คิดเป็นเท่าไหร่ครับ ก็เหมือนข้อที่เท่าไหร่ครับ เหมือนข้อที่ 12 ใช่ไหมครับ ร้อยละ 70 ก็คือ 70 ส่วนอะไรครับ ส่วน 100 ใช่ไหมครับ ของ 1,400 ของก็คือคูณนะครับ 1,400 นะครับ คิดเป็นเท่าไหร่นะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ หารเลยครับ 100 หาร 100 ได้ 1 100 หาร 1,400 ได้ 14 นะครับ เหลือ 14 คูณ 70 นะครับ 14 คูณ 7 ได้แล้วครับ 7 4 28 นะครับ ใส่8ตัว 2 7 1 7 ตัวที่ 2 เป็น 9 ได้ 98 แล้วก็หลัง 7 มี 0 1 ตัวใส่ 0 ให้มันด้วยนะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ 980 นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ ร้อยละ 70 ของ 1,400 ก็คือ 980 ครับ ข้อต่อไปนะครับ ร้อยละเท่าไรของ 1,000 เป็น 40 ร้อยละเท่าไรของ 1,000 เป็น 40 นะครับ ข้อนี้คิดยังไงครับ ร้อยละเท่าไรของ 1,000 เป็น 40 เขาถามหาร้อยละเท่าไหร่นะครับ โจทย์ถามหาร้อยละเท่าไหร่ แสดงว่าร้อยละอยู่ทางฝั่ง ซ้ายนั่นเองนะครับจำนวน อยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับ ร้อยละอยู่ทางฝั่งขวานะครับจำนวนอยู่ทางฝั่งซ้าย ร้อยละเท่าใดของ 1,000 เป็น 40 ก็จำนวนครับ 1,000 เท่ากับร้อยละ 100 ใช่ไหมครับ เขาถามหาร้อยละ เขาถามเท่าไหร่ครับจำนวนเท่าไหร่ครับจำนวน 40 คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ก็เอา 40 คูณด้วย 100 หารด้วย 1,000 นั่นเองนะครับ เอา 100 หาร 100 ได้ 1 100 หาร 1,000 ได้ 10 10 หาร 10 ได้ 1 10 หาร 40 ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 4 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น 40 เป็นร้อยละเท่าไหร่ร้อยละเท่าไหร่ครับ ร้อยละ 4 ของ 1,000 นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ ข้อต่อไปกันเลยนะครับ ก็เขาบอกว่า280นะครับเป็นร้อยละ70ของจำนวนใดนะครับ280นะครับเป็นร้อยละ70ของจำนวนใดคือหมายความว่าร้อยละ70นะครับ70ส่วน100นะครับคูณอะไรก็ไม่รู้สมมุติให้เป็น a นั่นเองนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ280นั่นเองนะครับก็เหมือนกับการแก้สมการตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ100กำลังหารอยู่ใช่ไหมครับ ย้ายไปเป็นคูณ100นะครับ แล้วก็70กำลังคูณอยู่ใช่ไหมครับ70กำลังคูณอยู่นะครับย้ายไปเป็นหารนั่นเองนะครับหาร70ตัวนี้ก็ตัดทิ้งไปได้เลยเท่ากับเหลือ a แล้วใช่ไหมครับเหลือ a เท่ากับเท่าไหร่ครับ70หาร70ได้1 70หาร280ได้เท่าไหร่ครับได้4นั่นเองนะครับ4คูณ100ได้เท่าไหร่ครับ400นั่นเองนะครับเป็นคำตอบแสดงว่าร้อยละ70 <coughs> ของ400คือ280นั่นเองนะครับ ข้อต่อไปเลยนะครับ ข้อที่19นะครับ540นะครับเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ <coughs> เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ 2,100 นะครับก็นี่ครับ 2,100 นะครับ 2,100 ใช่ไหมครับเท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเท่ากับ 100% เขาถามหา 540% นะครับ เขาถามหา540นะครับคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ 2,109 540นะครับคูณด้วย100หารด้วย 2,100 นั่นเองนะครับเอา100หาร 2,100 ได้21นะครับเอา100หาร100ได้1นะครับ21หาร540ได้ไหมครับ ลองดูครับ21 2 42นะครับ4ลบ2เหลือ2 5ลบ4เหลือ1ดึง0ลงมา21 5 5คูณ1ได้5 5คูณ2ได้10 105นะครับไม่ได้ครับแสดงว่า121หาร540ไม่ได้นะครับ ทำไงครับก็เอาหารเท่าที่ได้นะครับเอา3หารได้แน่นอนนะครับได้7นะครับ3หาร5ได้1นะครับเหลือเศษ2 3 8 24นะครับ แล้วก็3หาร0ได้0เหลือแล้วเท่าไหร่ครับ 180 ส่วน 7 นั่นเองนะครับ180 ส่วน 7 ได้คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับก็เอา180 ตั้งหารด้วย 7 นั่นเองนะครับ7 3 21 ไม่ได้7 2 14 นะครับ8ลบ4เหลือ 4 นั่นเองดึง0ลงมา7 6 42 ไม่ได้7 5 35 นะครับ40ลบ35เหลือ 5 นะครับใส่จุดทศนิยมได้ครับ ใส่0รอไว้เลยดึง0ลงมา7 8 56 ไม่ได้7 7 49 นะครับเหลือ 1 นะครับดึง0ลงมา7 1 7 นะครับเหลือเศษเท่าไหร่ครับ10ลบ7เหลือ 3 นะครับ แล้วก็ใส่0อีกตัวหนึ่งนะครับใส่0อีกตัวหนึ่ง ใส่0อีกตัวหนึ่งนะครับ7อะไรได้30ครับ7 4 28นั่นเองนะครับพอแล้วครับ <coughs> ตัวที่3นะครับ <coughs> เป็นเลข4นะครับปัดขึ้นหรือปัดลงครับปัดลงเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ตัดทิ้งไปได้เลยก็เอามาแค่นี้ครับ 25.71 นะครับตอบเท่าไหร่ครับ 25.71% นั่นเองนะครับเป็นคำตอบครับ <coughs> ข้อต่อไปนะครับ600ข้อ20นะครับ60เป็นร้อยละเท่าไรของ780นะครับ60เป็นร้อยละเท่าใดของ780 780นะครับ เท่ากับร้อยละเท่าไหร่ครับ ร้อยละ100นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น60นะครับเท่ากับร้อยละเท่าไหร่ครับร้อยละ60คูณ100หารด้วยเท่าไหร่ครับ780นั่นเองนะครับเอา60หาร60ได้1 60หาร780ได้เท่าไหร่ครับ ได้6 6 1 60นะครับเหลือ18นั่นเองใช่ไหมครับ78ลบ60เหลือ18แล้วก็63นั่นเอง180นะครับ60คูณ3ว่าได้180เพราะฉะนั้นจะเหลือเท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ครับได้100ส่วนเท่าไหร่ครับส่วนด้วย13นั่นเองนะครับก็เอา100ตั้งหารด้วย13นะครับใส่จุด00รอไว้เลยครับ3ตำแหน่งเพราะว่ามันหารไม่ลงตัวแน่นอน13หาร13คูณอะไรได้100ไม่มี13 7นะครับ7 3 21ใส่1ตัว2 7 4ตัว2เป็น9นะครับ ได้91ใกล้เคียงนะครับ100ลบ91เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ9นะครับ แล้วก็ดึง0ลงมา ใส่จุดให้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ13 7ไม่ได้ละเกิน13 6นั่นเองนะครับ78นะครับ 10ลบ8เหลือ2 8 8ลบ7เหลือ1เหลือ0นะครับ13 7 91นะครับ13 8นะครับได้เท่าไหร่ครับ8 3 24ใส่4ทด2นะครับ8 1 8ทด2เป็น10 104นะครับเหลือ16ไม่ได้ต้องเป็น9ครับ <coughs> ต้องเป็น9 9 3 27ใส่7ทด2นะครับ9 1 9ทด2เป็น11ได้117นั่นเองนะครับ ลงมาเหลือเท่าไหร่ครับเหลือ3นะครับดึง0ลงมาครับ13 3 39 13 2 26นะครับ26พอแล้วครับไม่ต้องหารต่อแล้วนะครับ หลัง <coughs> 9เป็นอะไรครับเป็น2เพราะฉะนั้นปัดขึ้นหรือปัดลงครับ ปัดลงใช่ไหมครับปัดลงก็ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับก็เอาเหลือมา2ตำแหน่งก็พอครับได้เท่าไหร่กับเท่าไหร่ครับได้ 7.69% นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ ก็ต่อไปกันเลยครับ ร้อยละ24ของจำนวนใดนะครับเท่ากับ 3,360 เหมือนข้อเมื่อกี้แล้วนะครับ เป็นการแก้สมการนะครับร้อยละ24ก็คือ24ส่วน100นะครับของจำนวนใดก็คือยกตัวอย่างให้เป็น a นะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ 3,360 นั่นเองนะครับ ทำไงครับย้ายข้างนั่นเองนะครับ100นะครับย้ายไปเป็นคูณ จากหารอยู่ย้ายไปเป็นคูณ24นะครับ จากคูณอยู่ย้ายไปเป็นหารนั่นเองนะครับแล้วก็ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับเหลือฝั่งซ้ายเป็น a เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เอา 3,360 หาร24นะครับ ลองดูก่อนว่าหารได้ไหมครับ24นะครับ เหลือ9ใช่ไหมครับดึง6ลงมานะครับ4นั่นเอง4 4 16ทด1 4 2 8ทด1เป็น96พอดีลบกันเหลือ0นะครับเพราะฉะนั้น24หาร0ได้0เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ140นั่นเองนะครับอันนี้ตัดไปอันนี้เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ1 140คูณ100ได้เท่าไหร่ครับ14คูณ1ได้14นะครับ14แล้วมี0กี่ตัวครับ1 2 3มี0 3ตัวใส่0 3ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นร้อยละ24ของ 14,000 เท่ากับ 3,360 นั่นเองนะครับเป็นคำตอบครับ หมดแล้วครับก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับ โจทย์ปัญหาเรื่องร้อยละนะครับถึงข้อ 21 แล้วนะครับข้อที่เป็นการแก้สมการนะครับใครยังไม่คล่องไม่ชำนาญไม่เป็นไรนะครับก็ ให้รู้ไว้ว่าตัวไหนที่เป็นคูณย้ายข้างไปเป็นหาร ตัวไหนที่เป็น หารอยู่ย้ายข้างไปเป็นคูณนะครับ แล้วเดี๋ยว ติดตามช่วงหลังๆนะครับ หลังจากเรียนจบไปแล้วเดี๋ยวพี่จะมาสอนเรื่องสมการให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ จบแล้วนะครับ เจอกันต่อคลิปหน้าครับ ข้อที่ 22 ครับ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ